สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อแพรพิชิเบอร์ 39 ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนพูดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พิเศษมาก ๆ ที่มี member ทุกคนทั้ง 12 คนเลยน่าจะเป็นครั้งแรกของวงด้วยละมั้งที่มีแบบว่า member ทุกคนในเพลงเป็นส่วนหนึ่งในเพลง ก็หวังว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกัน สร้างความทรงจำใหม่ moment ใหม่ ๆ ให้กับวงนะคะ ก็นั่นแหละอยู่มา1 ปีแล้ว ที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์มากมาย ก็อยากให้เพลงนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะ ทำให้หนูเติบโตขึ้นก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ใครยังไม่นับคะแนนก็อย่าลืมมานับกันใครที่มีคะแนน เสียงในมือแล้วก็มาลงคะแนนกันได้วันนี้ก็ จอยๆขอบคุณนะคะ